สวัสดีครับ พี่โอครับ จากศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อต่างประเทศ Learning Curve วันนี้พี่โอก็จะมาแชร์เคล็ดลับในการเลือกโรงเรียนมัธยมในนิวซีแลนด์ให้เหมาะสมกับตัวเอง หลายครั้งเลยนะครับที่พี่โอได้รับโทรศัพท์ หรือบางครั้งพี่โอไปออกงาน Education Fair ต่างๆ พี่โอก็จะมีคำถามจากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับว่าจะเลือกโรงเรียนอย่างไรให้ให้เหมาะสมกับ น้องๆดีนะครับ พี่โอก็เลยรวบรวมมาให้ สิบ ข้อด้วยกันในวันนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ข้อแรก เลือกเมืองที่ชอบ พี่โอจะสังเกตนะครับ พี่โอจะใช้คำว่าเลือกก่อนนะครับ เพราะเป็นตรงตามหัวข้อที่พี่โอจะพูดเนาะ เลือกเมืองที่ชอบเป็นยังไง ก็คือน้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะติดความเป็นเมือง หลายๆคนอยู่กรุงเทพเชียงใหม่หรือว่าภูเก็ตซึ่งเป็นเมืองใหญ่ของประเทศไทยใช่ไหมครับ น้องๆก็อยากจะไป hang out กับเพื่อนๆ อยากจะไปทานอาหารญี่ปุ่น ชอบความสับสนวุ่นวายในเมือง แบบนี้คือสิ่งที่น้องๆชอบ น้องๆก็เลือกโรงเรียนที่อยู่ในตัวเมือง อย่างในนิวซีแลนด์เนี่ยนะครับ ก็จะมีเมืองใหญ่อยู่อยู่สามเมืองด้วยกันก็คือเมือง Auckland เวลลิงตัน แล้วก็ไครสต์เชิร์ชที่อยู่ทางเกาะใต้นะครับ หรือน้องๆบางคนชอบขุนเขาท้องฟ้า ทะเลหาดทรายสายลมสองเรา ก็เลือกเมืองเงียบๆชนบทหน่อยนะครับ ก็จะมีเมืองที่พี่โอแนะนำอยู่ทางเกาะเหนือคือเมืองนิวเพลมัสหรือว่าทอรังงาก็ได้นะครับ หรือใครอยากจะสัมผัสอากาศหนาวๆหน่อยไปเกาะใต้ ก็เลือกที่เมืองเดนิดิน หรือว่าเมืองควีนส์ทาวน์ก็ได้ เมืองสุดท้ายเนี่ยคือสวยจริงๆ เหมือนภาพวาดเลยนะครับ ต่อมาข้อที่สอง เลือกประเภทโรงเรียน น้องๆหลายคนที่เคยเรียนโรงเรียนชายล้วนมาก่อน อาจจะชอบกิจกรรมต่างๆที่อยู่ในโรงเรียนชายล้วน ไม่ว่าจะเป็นกีฬากลางแจ้ง การ hang out กับเพื่อนๆแมนๆด้วยกันเนี่ย น้องๆก็เลือกเรียนโรงเรียนชายล้วน ส่วนน้องๆที่เป็นผู้หญิง น้องๆผู้หญิงเนี่ยอาจจะได้รับความกังวลจากผู้ปกครองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่มากหน่อยนะครับ ก็อาจจะแบบเอ่อเลือกโรงเรียนหญิงล้วนคุยภาษาเดียวกัน ก็จะมีวิชาเลือกมากมายที่น้องๆผู้หญิงนิยมทำกันอย่างเช่นเรียนเต้นบัลเล่ต์เรียนเต้นแจ๊สเรียนเปียโนแบบนี้หรือว่าน้องๆหลายคนนะครับเอ่ออยากจะเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆ ได้แชร์กับเพื่อนต่างเพศ ก็เลือกโรงเรียนแบบสหศึกษาก็ได้ นี่ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่พี่โอจะมาแชร์ให้เนาะข้อต่อมาคือข้อที่สามเลือกที่พักโดยทั่วไปแล้วนะครับที่พักในนิวซีแลนด์จะแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกก็คือพักแบบโฮมสเตย์ การพักแบบโฮมสเตย์ก็คือการพักร่วมกับ คนนิวซีแลนด์หรือว่าชาวกีวีนะครับ การพักกับโฮมสเตย์เนี่ยมีข้อดีก็คือว่าน้องๆจะได้ปฏิสัมพันธ์กับ สมาชิกในครอบครัว หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะโชคดี ลูกของ host family ที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน อาจจะเป็นเพื่อนกันได้ และที่สำคัญน้องๆจะได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วย ขณะกินข้าวเย็นอาหารเย็นร่วมกันก็จะมีการ chit chat กันพูดคุยกันว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับ อีกประเภทหนึ่งเนาะการพักแบบหอพักกันนะครับ การพักหอพักก็คือการอยู่เป็นแบบห้องแชร์รวมกับเพื่อนๆ เพศเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วก็การพักแบบหอพักเนี่ยจะเหมาะกับน้องๆที่อาจจะอยากทำกิจกรรมหลังเลิกเรียนเยอะหน่อย อย่างเช่นเล่นกีฬา หรือว่านั่งทำการบ้านกับเพื่อนๆ มีการดูแลจากรุ่นพี่ในหอพัก หรือรู้จัก make friend หรือว่าเพื่อนใหม่ๆกับรุ่นน้องแบบนี้ในหอพักเราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลือกดูนะครับว่าน้องๆอยากจะพักแบบโฮมสเตย์หรือว่าจะพักแบบหอพัก ต่อมานะครับข้อที่ สี่ ขนาดของโรงเรียน ณ ที่นี้เนี่ยพี่โอจะพูดถึงไซส์ของโรงเรียน และจำนวนนักเรียนในโรงเรียนนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องขนาดของโรงเรียนกันก่อนเนาะก็คือ น้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะชอบทำกิจกรรมหลังเลิกเรียน ซึ่งถ้าเกิดว่าน้องๆเลือกโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็จะมีอาคารสถานที่ ห้องสันทนาการต่างๆ อย่างเช่นน้องๆชอบเล่นดนตรี ก็จะมีห้องดนตรีก็จะอาจจะแบ่งไปห้องขับร้อง ห้องซ้อมกีตาร์ ห้อง เล่นเปียโนนะครับ น้องๆที่ชอบในรักในการเต้นในการแสดงออก ก็จะมี theater หรือว่าโรงโรงละครขนาดใหญ่ให้น้องๆได้ฝึกซ้อมกันนะครับ หรือว่าน้องๆบางคนชอบเต้นอ่ะเมื่อกี้ย้อนกลับไปนิดนึงคือน้องๆชอบเต้นก็จะมีห้องเต้นแจ๊สห้องเต้นบัลเล่ให้นะครับ แล้วก็จำนวนนักเรียนนะครับที่พี่โอพูดถึงเมื่อกี้ก็คือว่านอกจากไซส์โรงเรียนใหญ่แล้วนะครับจำนวนนักเรียนก็จะมากตามไปด้วย ถ้าน้องๆชอบสังคมที่จะมีเพื่อนมากๆเนี่ยน้องๆก็เลือกโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่ และก็มีจำนวนนักเรียนเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าโรงเรียนขนาดเล็กเขาจะไม่มีเขาจะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้นะครับสำหรับน้องๆเนี่ยที่อาจจะชอบแบบว่าโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนอาจประมาณสักหลักร้อยประมาณแปดร้อยคนอย่างเงี้ย พี่โออยากจะบอกว่าโรงเรียนนิวซีแลนด์เกือบทุกโรงเรียนนะครับเขาจะมีห้องสันทนาการเกือบครบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่โอไป ห้องศิลปะนะครับ ห้องดนตรีอะไรต่างๆเนี่ยโรงเรียนเล็กๆเนี่ยเขาก็ไม่แพ้โรงเรียนใหญ่เหมือนกัน ก็เลือกดูนะครับว่าชอบไซส์โรงเรียนขนาดใหญ่ และมีจำนวนนักเรียนมากหน่อย หรือว่าชอบไซส์โรงเรียนขนาดกลางๆเล็กๆหน่อย แล้วก็มีจำนวนนักเรียนน้อยๆหน่อย ดูนะครับว่าจะชอบแบบไหนยังไง ข้อต่อไปข้อที่ห้าเลือกโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนต่างชาติที่เหมาะสม ข้อนี้เป็นยังไง ก็คือน้องๆหลายคนเนี่ย เวลาเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆ โดยเฉพาะสังคมตะวันตกหรือว่าสังคมที่มีแต่นักเรียนฝรั่งเนี่ยน้องๆอาจบางคนอาจจะโหยหา นักเรียนเอเชีย ข้อนี้ก็คือว่าพี่โออยากจะบอกว่าน้องๆจะได้มีเพื่อนที่เอ๊ะมีคนเอเชียเหมือนกัน มีคนที่เออมีผมสีดำเหมือนกันเนาะเป็นคนเกาหลีหรือน้องหลายคนชอบเออเคป๊อปเนี่ยก็จะมีเพื่อนเกาหลีในโรงเรียนหรือว่าเพื่อนญี่ปุ่นนะครับหรือน้องบางคนเนี่ยก็จะถามพี่โอมาว่าพี่โอครับโรงเรียนผมเรียนหนูเนี่ยมีนักเรียนไทยบ้างไหมกลัวว่าจะไม่ได้พูดภาษาไทย ตรงเนี้ยพี่โอก็จะมีบอกให้เหมือนกันนะครับว่าสัดส่วนนักเรียน ชาวนิวซีแลนด์ทั้งหมดเนี่ยกี่คนนักเรียนต่างชาติกี่คน และก็มีชาติอะไรบ้าง รวมถึงนักเรียนไทยเราด้วยกี่คน หรือน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบพี่โอครับผมเบื่อเด็กไทยแล้วพี่โอค่ะหนูเบื่อเด็กไทยแล้วหนูขอโรงเรียนที่ชาวกีวีเยอะๆหรือว่านักเรียนต่างชาติเยอะๆค่ะหนูจะได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมใหม่ๆแบบนี้พี่โอก็จะมีคำตอบให้กับน้องๆนะครับข้อต่อมาข้อที่หกเลือกจากระบบการศึกษาน้องๆจะไปเรียนต่อที่ประเทศนิวซีแลนด์น้องๆก็ต้องรู้ใช่ไหมครับว่าระบบการศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเขามีกี่ระบบมีอะไรบ้างวันนี้พี่โอก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะก็คือระบบแรกคือระบบของประเทศนิวซีแลนด์เลยเขาเรียกว่าระบบ เอ็น ซี อี เอ นะครับระบบที่สองคือระบบ Cambridge หรือระบบที่มาจากประเทศอังกฤษและระบบที่สามคือระบบอินเตอร์ที่น้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินผ่านหูมาบ้างคือระบบ ไอ บี นะครับหลายๆโรงเรียนที่อยู่ในนิวซีแลนด์เนี่ยโดยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาจะสอนในระบบของ เอ็น ซี อี เอ แต่ก็มีบางโรงเรียนนะครับที่สอนควบคู่กันไปในระดับของ Senior School หรือว่าระดับมัธยมปลายคือ Year สิบเอ็ด Year สิบสอง Year สิบสาม เขาก็จะมีให้น้องๆเลือกว่าจะเรียนในระบบนิวซีแลนด์คือระบบ เอ็น ซี อี เอ หรือจะเลือกเรียนระบบ ไอ บี หรือจะเลือกเรียนควบคู่ไปกับระบบ Cambridge ก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยนิวซีแลนด์ตอบโจทย์สำหรับน้องๆเลย แล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะครับ ข้อต่อไปข้อที่เจ็ดเลือกโรงเรียนจากผลการสอบ เอ็น ซี อี เอ ในแต่ละปีนะครับน้องๆ ในแต่ละโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีแสดงผลคะแนนการสอบ เอ็น ซี อี เอ หน้าเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับว่าจำนวนนักเรียนกี่คนที่สอบผ่านได้กี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละเลเวล ซึ่ง เอ็น ซี อี เอ เนี่ยจะแบ่งทั้งหมดจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามเลเวลนะครับ เลเวลหนึ่ง เลเวลสอง เลเวลสาม หรือ Year สิบเอ็ด Year สิบสอง แล้วก็ Year สิบสาม เพื่อแสดงว่าโรงเรียนชั้นเนี่ยมีนักเรียนเก่งขนาดไหนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือแต่ละโรงเรียนนะครับเขาจะมีการประกาศหน้าเว็บไซต์ของเขาด้วยว่า นักเรียนชั้นเนี่ยสอบเข้ามหาวิทยาลัย top โลกได้กี่คน หรือสอบเข้าในมหาวิทยาลัย top ของประเทศได้กี่คน ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งในการตัดสินใจเลือกเรียนของน้องๆที่ชอบในเชิงวิชาการ อยากที่จะเรียนโรงเรียนที่มีเพื่อนๆที่เรียนเก่งๆด้วยกัน ก็เป็นคำตอบอีกอันหนึ่งนะครับ ข้อต่อไปข้อที่ แปด เลือกโรงเรียนตามงบประมาณที่ตั้งไว้ ตรงนี้สำคัญนะครับ คุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านเนี่ยจะตั้งงบประมาณไว้ในใจอยู่แล้วว่า เอ๊ะ จะส่งน้องๆเนี่ยไปเรียนเนี่ยตัวเองมีงบประมาณเท่าไหร่ยังไง เรามาดูกันเลยนะครับ โรงเรียนรัฐบาลเนี่ยค่าใช้จ่ายต่อ หนึ่ง ปีการศึกษานะครับ จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกแสน บาทขึ้นไปเนาะ หกแสน บาทนี้มีค่าอะไรบ้างก็จะรวมค่าเทอมของน้องๆนะครับ ค่าที่พักด้วยแบบโฮมสเตย์หรือว่าแบบหอพักในบางโรงเรียนนะครับ ต่อมางบประมาณสำหรับโรงเรียนเอกชน จะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไป ก็เช่นเดียวกันครับ เงิน หนึ่ง ล้านบาทเนี่ยจะรวมค่าที่พัก ค่า ค่าเทอมของน้องเช่นเดียวกัน นี่ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ว่า เอ๊ะ การไปเรียนต่อที่นิวซีแลนด์เนี่ยเราจะตั้ง budget ไว้ประมาณเท่าไหร่ยังไง ก็อย่างที่พี่โอได้ออกไปนะครับ ข้อต่อไปข้อที่ เก้า เลือกโรงเรียนที่มีเจ้าหน้าที่ดูแลนักเรียนต่างชาติ ที่เขามีประสบการณ์สูง น้องๆหลายคนเวลาพอไปถึงที่นิวซีแลนด์นะครับ น้องเขาอาจจะรู้สึกเคว้งคว้าง หรือว่าคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลนักเรียนต่างชาติเหล่านี้จะช่วยคอย support ช่วยช่วยคอยให้เป็นช่วยช่วยพอเป็นเป็นเพื่อนคุยกับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องการอยู่กับ host family หรือว่าเรื่องของการเรียนในช่วงแรกกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเลือกโรงเรียนที่มีเจ้าหน้าที่ดูแลนักเรียนต่างชาติโดยเฉพาะนักเรียนไทยด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับ ข้อต่อไปข้อที่ สิบ ข้อสุดท้ายนะครับ เลือกเข้ามาดูเว็บไซต์ Learning Curve นะครับ ซึ่งพี่โอจะทำข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาต่อมัธยมในนิวซีแลนด์ไว้ให้ พี่โอจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ชัดเจนเลยนะครับในหน้าเว็บไซต์นี้ ก็คือว่าน้องๆจะแบ่งเป็นเมืองให้นะครับ จะแบ่งเป็นจะพักแบบไหน พักแบบโฮมสเตย์ เป็นพักแบบหอพัก แล้วก็ค่าใช้จ่ายเริ่มต้นที่เท่าไหร่แบบไหนยังไง พี่โอใช้เวลานานมากเลยครับในการทำข้อมูล เพื่อให้น้องๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง คลิกเข้ามาดูในเว็บไซต์ของ Learning Curve แล้ว อ๋อ ตัดสินใจไปเรียนโรงเรียนนี้แหละนะครับ ที่อยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ Learning Curve ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเคล็ดลับ สิบ ข้อในการเลือกโรงเรียนมัธยมในนิวซีแลนด์ ก่อนจบกันไปในวันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดข้อมูลในการเรียนต่อต่างประเทศในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ